I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
นี่ครับผู้ จุดฉุกเฉินครับได้มาจากรถ ที่มาจากเมืองนอกนะครับ วันนี้ผมจะจุดให้ดู เหมือนจะอย่างนี้นะ เหมือนต้องสวมทางนี้นะ ไม่ใช่ว่าเอาทิ้งนะ สวมฝั่งนี้ แล้วก็มันจะมีที่จุด นะครับ จุดเลยนะ จุดเลยได้นี่
อืม
จุดเลยได้นี่
มันเป็นยังไง
มันจะเป็นหัวจุดเหมือน เนี่ยหัวจุด
อุ๊ย โอ้ยหนัว
เอ้ยรอเราก่อน อย่าเพิ่งไป รอเราก่อน
อืม
เฮ้ยรอเราก่อน อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป รอก่อนรอก่อน
เอาใส่เสียอย่าคว้างวันนี้ คือรถตำรวจมาอีกละ
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
แสบตามาก
อู้นานอยู่ดิ
แสบตา แข้งมันนะ
อู้ นานอยู่ดิเธอนี่
เบิดไปนะ ไปแข้งมันตัว
เขาบอกตะแคงป่ะ
เออ
มันตะแคงได้ป่ะ
แข้งเอา
เอาเธอมาถือ
บ่ บ่ถือดอก
รอเราก่อนอย่าเพิ่งไป
อันนั้นมันเบิดเป็นเดือนสีแดงๆพุ่นน่ะ
เออ
โอ้
อู้นานอยู่ดิ
แสบตาบ่คักตอนนี้
อู้แต่ถ้ามันใช้กวักรถนี่คือใช้ได้นานเลยด้วยนี่ มีรถเสียข้างหน้าอย่าเพิ่งไป
ยามมาที่ไหนย่างออกไปยัง
ฮะ
ย่างออกไปยัง
มันหยดใส่พื้นบ้านเนี่ยเห็นบ่เนี่ยเป็นสีขาว
มันเป็นหยัง
ไม่รู้เต็มเลยนี่
แสบตาบ่คัก
มันก็เป็นเหมือนเทียนน่ะนะ กว่ามันจะหยดหมดด้วยเนี่ย ไม่ใช่อันนี้ไหม
ชอบไฟไหม้เฮียนมึงเนาะ เว้ยเบิ่งมันสิถือกเอาออกไปทางนอกมันถือกแหม
มันบ่ได้เป็นสีขาวมันคนละอัน
นี่
เออ มันกวาดได้อยู่
เป็นเทียนเด้นะโอ้ยอย่ามาเอาใส่ตาคนไหนเสียแสงตา
ป๊าดกว่าจะหมดด้วยนี่ ลองนับเวลาดูนะทุกคน
3 นาทีกว่าแล้ว
อันนี้เทพีสันติภาพ
มันอยู่ไสวะเนี่ยมาแต่ไส
ฮะ
มาแต่รถเนี่ย
บอลให้รถดาวกันบอล
ว่าแล้ว มีจักอันอยู่หั่น
ปกติเขาเอามีสองอันเลยอีกหนึ่งไปใส่บุรุ
ตอนนั้นก็เธอเครียดให้ฉันเรื่องอันนี้เลย
เจ้
เออ
ว่าหยัง
ว่าบ่จุดพลุให้ว่าบ่ถ่ายคลิปให้
โอ้ว่าพระไทยคีเป็นผู้ให้ตอนนั้นน่ะ
เครียดลองงองลองงองข้อยเว้านำก็บ่เว้า
<laughs>
เครียดให้ข้อยข้อยเฮ็ดแนวกินบ่กินซ้ำ ไหม้มันน่ะแม่วะ
กี่นาทีละ
ที่
4 นาที อ๋อกูนี่ ได้ประมาณ5 นาทีได้เนี่ยลองจับเวลาดูนะครับว่าได้กี่นาที ถือจนเมื่อยไหม ทำพ่อเวลาเขาแสดงหนังเขาถือในถ้ำไหมมันได้โดน ที่เขาแสดงหนังแบบเข้าถ้ำเข้าอะไรนะ
อันหนึ่งจุดแล้วก็จุดอีกอันหนึ่ง
มาละ มันสามารถจุดกระดาษติดเป็นไฟได้หรือเปล่าวะ ลองดู มาลองดูมาดูใกล้ๆมันสามารถจุดอันนี้ติดเป็นไฟได้ไหมมาดู
ระเบิดใส่เจ้าของซะ แสบตาเนาะ
เอาได้ยินดีวะเธอ โอ้ติด
ก็สิไฟแรงอยู่นั่นแหละ
ไฟแห้งนี่นี่
อย่าไปเอาใส่นั่นเดี๋ยวมันสิไหม้กองอันนั้นให้มันดับก่อน
ไม่ยินดีวะ
โคตรแสบตาเลย ทันได้เบิดอยู่เด้อน่ะ
คือจุดได้ครั้งเดียว คือไม่มีโอกาสได้เบรก
หาซื้อที่ไหน หาซื้อที่ไทยมีอยู่บ่
มีปะ
ไม่จะถามนี่แหละ
มีปะ
ก็ถามนี่แหละ
หาซื้อที่เมืองไทยมีไหม โอ้แต่มันไหม้อันนี้ไปด้วยเลย กลัวมันระเบิดเหรอวะ
เอาหนีไปไกลๆนะ
จังหวะสุดท้ายไป
วิเอาไปใส่หยังรถเจ้าของ เอาวางไว้นั่นแหละ นี่ฮะเทียมันระเบิด
ร้อนไหม กลัวมันระเบิดแท้มาจังหวะสุดท้ายไหม
อืม ปุ๊สิ
เขาเรียกว่าผู้ไฟฉุกเฉินผู้ไฟขอความช่วยเหลือ
ไปบายหันมือแตกแค่หันมันแตก
ลาซาด้าน่าจะมี มันร้อนครับร้อนคือมัน6 นาทีเลยนะ มันยังไม่หมดอีกนะ ถ้าสมมุติ จุดแล้วไม่มีเบรกนะครับเหมือนดับเพลิงของญี่ปุ่นอ่ะไอ้ที่มันแถมมากับรถอ่ะ ถ้าเรากดแล้วมันไม่มีเบรก คือต้องใช้ให้หมด ผมว่าน่าจะได้ประมาณ8 นาทีหรือเปล่าอันนี้7ละ ถึง8ไหม
ดับแล้ว
7 นาทีครับ เอายังไม่หมดฤทธิ์อีกเอา
นี่ได้ระเบิดด้วยนะ
โอ้ถ้าคนถือจริงๆเขาก็ต้องวางแล้วแหละนี่ มันถือไม่ได้แล้วนี่
ระเบิดด้วยนะ
ถือไม่ได้แล้ว7 นาทีครึ่งครับ ครึ่งพอดี หมดพอดี
ดับเด้ออย่าน้ำดับ
เอาน้ำมาดับก่อน
เนี่ยน้ำนะ
นะ โอเคครับผม ไปดูหมอลำกันต่อเลยครับ ต่อจากคลิปนี้ครับดูหมอลำกันต่อเลยนะครับไป เริ่มแล้วเทศกาล เขาเรียกว่าเทศกาลหมอลำ เริ่มจะยิ้มอีกครั้งนะครับหลังจากที่ หยุดมาเป็นเวลานานโควิดแล้วก็มาเข้ามันแม่งเราเขา อ่ะ <laughs> เฮ้ยอย่าไปนั่น ผู้สาวซ้ำหน่อย
ผู้สาวหลายค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เอาเอาเอา เอาเอา เอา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  เฮ้ย <laughs> แน่นอนนะวะ <laughs> อย่าเจาะยืนอยู่ไกลๆ <laughs> เขาไม่ให้ถ่ายป่ะ ไม่ติดหรอก แสดงสด
สร้างกำลังมาก แม่ห้างกับพ่อแห้แล้วเอาพ่อเลี้ยวสร้างกันละกัน
คนเยอะนะ
ดวงดูเป็นสองแสนแหงตาไอได้เศร้า
เฮ้อเฮ้อ
ไอเลยเป็นฮอตเจ้าสู้เศร้าสู้
มวนมวนพี่น้อง
สักว่าเป็นจังใด
ออกพรรษาแล้วเอาเอียงนี่
เอามา
เธออะไรนี่
ส่งมา อยากสิ
ฮะโอซาด เขานึกว่า ผู้จุดไหม
ลงไปหลัง
เขาอยากได้ลูกโป่ง ซื้อลูกโป่งให้แน่ เอาลูกโป่งให้แน่ เฮ้อเฮ้อเพลงนี้ไหมผู้สาวทำหน่อยไหมคนนี้ สาวทำหน่อยไหม เดี๋ยวไปดูทีเด็ดกัน สาวทำหน่อยสาวทำหน่อยวงในเป็นเต้นดีแต่ว่าเพลงนี้ไหม เดี๋ยวเขาไปท้ายเขาไป
เจ้าให้สิให้แสดงตั้งใจที่อายสุดท้ายต่อไปก็พอได้ไกล
น่าจะเป็น
เจ้าบ่มี
งาน
หน้าบ่รอ
100 วันงานแจกข้าว ประมาณนี้
บ่ ได้ทำแท้ อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงตาเป็นแล้วไปนะนะทำแขกไปว่าละ เสีย เคยเป็น อาจสิเกิดอยู่ งัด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 
เต้นมาเถอะเฮ้ยเฮ้ยงัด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  ถ้าผมไม่พูดแทรกเนี่ยมันจะมีลิขสิทธิ์
เจ้าให้สิแสดง
เฮ้ยเฮ้ย
ที่ไอ้สไปหาหน่อไม้
ผู้สาวไม่จะพวงงาม สาวสาวสาวไม่จะพวงงามตัว สาวสาวไม่จะคนงาม ผู้สาวไม่จะคนงามคุ้มเนี่ย
ทำแท้ไปรอบ งัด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 
เฮ้ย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 
งัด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 
อ่า
งัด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  ขอบคุณครับ สวดให้เจ้าของแม่บันเต้นซอย ครับขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณหางเครื่องหน้าเวที
<laughs> โอ้หลายเดือนแล้วดิหลายเดือนแล้ว
เจ้ามาเอาสีโดนเติมแล้วล่ะเนาะ
โอ้
สงสัยแอลนี่กำลังได้ที่
ตั้งแต่โควิดพุ่นน่ะ 5 เดือน
เอานะครับเบียดกันขึ้นเบียดกันลงสักหน่อยครับฟังนางเอกต่อนะครับเดี๋ยวนั่นเพลงที่ <laughs> ขอไว้ติดข้างไว้เดี๋ยวรอบต่อไปที่ใส่นี่ให้ เอาไปเอามาเจ้าภาพก็ขอที่ชูน้ำหมอลำเอามา เฮาสิบ่ได้เอามาขายติล่ะเฮา
<laughs>
เพราะกระดาษชิดสู้เนี่ยบ่มีแบ่งเศร้ามาเปลี่ยนเอาบ่แม่
เข้าไปยืนท้ายข้างๆไปข้างตัวลำโพงไป
อ่อนสั้นค่ะมานี่พี่น้อง เบิ่งส่งเป็นตาสีดีไปหนาอยู่เด้